สวัสดีหลังเลิกงานค่ะ แม่เหมียวเอาบรรยากาศหิมะตกมาฝากค่ะ ตอนนี้แม่เหมียวเพิ่งเลิกงานนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มสิบห้านาทีค่ะ นี่ค่ะ เลิกงานออกมารถแม่เหมียวเป็นแบบนี้ค่ะ มีแต่หิมะ สัญญาณแห่งความหนาวมาแล้วค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อแรกนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้แม่เหมียวกำลังสตาร์ทรถวอร์มรถอยู่ค่ะกำลังเปิดความอุ่น โมหูว่าสิได้กลับง่ายบ่ค่ะ แต่โชคดีที่ยังเป็นหิมะบางๆนะคะ ยังบ่เป็นความหนาวความหนาค่ะปานใดค่ะ เบิ่งแน่แม่เหมียวให้เบิ่งค่ะ ด้านหน้าโอ้ยเนาะค่ะ เมื่อกี้แม่เหมียวเข้าไป กดปุ่มปัดน้ำฝนนะคะเฮามาปัดซอยค่ะข้าสันเฮาบ่ได้กลับง่ายค่ะ เพราะว่ามื้ออื่นแม่เหมียวยังสิได้มาเว้นเช้าอีกเฮาต้องซอยเพิ่นค่ะ นี่ค่ะ เมื่อกี้แม่เหมียวเข้าไปใส่อันตัวปัดน้ำฝนด้านหน้าปัดออกนะคะ นี่ค่ะเฮาก็จะปัด โชคดีแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้แข็งค่ะเพื่อนๆกำลังปัดง่ายเพิ่นเพิ่งจะตกค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวให้เบิ่งนะคะ ว่าเพิ่นตกโปรยโปรยปลายออกมาแบบใดค่ะ นี่ค่ะเฮาต้องปัดออกนะคะ แบบนี้ถ้าเฮาบ่ปัดออกเดี๋ยวตำรวจขับรถนำก้นเฮาเลยค่ะ โดนจับเลยค่ะ ได้ใบสั่งเลย นะคะเฮาต้องให้ความปลอดภัยนะคะ นี่ค่ะ โชคดีแต่ว่ามันบ่หนาค่ะก็เลยกวาดง่ายถ้าเป็นฤดูหนาวจริง ๆนะคะ ถ้าเป็นฤดูหนาวจริงๆน่ะ จะแข็งค่ะต้อง ต้องสตาร์ทโดนๆแล้วก็ใส่ตกหูดค่ะ อันนี้เพิ่นเพิ่งจะตกค่ะ เดี๋ยวนะ ใกล้สิได้กลับแล้วนะคะ แม่เหมียวก็หนาว แม่เหมียวบ่ได้เตรียมถุงมือมานะแม่เหมียวคิดว่าแต่ว่าสิบ่มีหิมะ นะคะ ฮู้แต่ว่าหนาวอยู่แต่ว่าคิดว่าบ่ทันได้ตกง่ายเพิ่น เพิ่นเริ่มมาแล้วแม่เหมียวสิได้หาถุงมือมาติดรถไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะปัดออกแบบนี้นะคะ ปัดออกแบบนี้ อืม นี่ค่ะแม่เหมียวไป ปัดปุ่มข้างหน้านะคะ เขาก็จะปัดเพิ่นออกค่ะ ค่ะหน้าไฟรถนี่เบิ้งแม่เหมียวให้เบิ้งนะคะ ว่าเพิ่นกำลังตกโปรยปลายมาแบบใดนี่ค่ะ หิมะกำลังตกค่ะถ้าเบิ้งกันค่ะว่าซัวแม่เหมียวขับรถไปฮอดบ้านที่เป็นจังไดนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวขอเข้ารถก่อนนะคะ หนาวแล้วค่ะ เข้าไปเบิ้งข้างในกันว่ารถแม่เหมียวอุ่นไปนะคะแม่เหมียวเปิดทุกอย่างเลยนะคะด้านในทั้งเบาะรถแล้วก็ทั้งหน้าทั้งกระจก ทุกอย่างเปิดหมดเลยค่ะ แม่เหมียวให้เบิ้งบรรยากาศ รอบๆอีกรอบนะคะแม่เหมียวกลับบ้านแล้วค่ะ ตอนนี้รถฮ้อนแล้วค่ะแม่เหมียวใส่กล้องหน้ารถให้เบิ้งหิมะนะคะ นี่เป็นหิมะมื้อแรกในรอบปีนะคะ เบิ้งนะคะตกแห้งแห้งค่ะ แต่พอดีแม่เหมียวใส่เปิดไฟสูงก็เลยบ่เห็นคักนะคะ ให้เพื่อนๆเบิ้งมื้อนี้แม่เหมียวขับรถชั่วโมงกว่าละยังมาถึงบ้านเลยค่ะ ถนนค่อนข้างลื่นค่ะ ตัวนี้แม่เหมียวใส่กล้องหน้ารถนะคะ เปิดตัวนี้เอาตั้งไว้หน้ารถนะคะ นี่ค่ะ ให้เบิ้งบรรยากาศ ค่อยๆขับไปค่ะ แม่เหมียวขับรถแค่สามสิบหนึ่งนะคะ ตอนนี้ขับรถแค่สามสิบหนึ่งเพราะว่ามันเป็นหิมะครั้งแรกถนนค่อนข้างลื่นแม่เหมียวเลยบ่กล้าขับเร็วนะคะ ถึงบ้านช้าแน่บ่เป็นหยังค่ะ เอาขากล้องตั้งไว้หน้ารถให้เพื่อนๆเบิ่งนำนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะแม่เหมียวก็สิค่อยขับขับไปจังซี่นะคะ ได้ยินเสียงบ่คะได้ยินเสียงอันหิมะตกใส่หน้ารถแม่เหมียวบ่ค่ะแห้งแห้งๆค่ะเบิ่งนะแม่เหมียวขับรถช้าช้าค่ะมื้อนี้ นี่ค่ะ เสียงหิมะนะคะ สาดใส่กระจกนะคะ คือเสียงฝนเลยค่ะ ในความเหน็บหนาวยังมีความสวยงามให้ชื่นชมค่ะ แม่เหมียวมาถึงบ้านแล้วนะคะขับรถชั่วโมงกว่าๆค่ะ ชั่วโมงกับสิบนาทีนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศหน้าบ้านแม่เหมียว แฟนบอกว่ามันเศร้าแล้วหิมะบ้านเฮาน่ะ แต่ว่ามันสิมีอีกอยู่กลางคืนว่าค่ะค่ะ นี่ค่ะเบิ่งแม่เหมียวให้เบิ่งนะคะ ว่าสวยงามขนาดใดค่ะ นี่ค่ะ หิมะวันแรกของในรอบปีนะคะ ต่อไปนี่แถวนี้ก็สิท่วมละค่ะ แต่ละมื้อแม่เหมียวก็สิได้มากวาดแต่หิมะนี่ล่ะค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมากว่าสิได้ไปทำงานได้นะคะ เบิ่งแม่เหมียวก่อนเข้าบ้านให้เบิ่งค่ะ นี่ค่ะ ตกแป๊บเดียวนะคะ นี่ตกแป๊บเดียวแต่ว่าก็ยังมาหลายอยู่ค่ะ เบิ่งนะคะเพิ่นสิเป็นปุยปุยแบบนี้นะคะ เกาะต้นไม้แล้วพออากาศหนาวติดลบเพิ่นก็จะเป็นน้ำแข็งก็จะมีความสวยงามอีกแบบนึงค่ะ นี่ค่ะแม่เหมียวให้เบิ่งนะคะ นี่ระเบียงหน้าบ้านแม่เหมียวค่ะ แม่เหมียวขอตัวเข้าบ้านก่อนนะคะ หนาวหนาวค่ะ เข้าบ้านก่อนค่ะ